ใช้สบู่ฝ้าจะหายจริงไหม สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พบกับกระเทยรีวิวค่ะ แต่อย่าเพิ่งตกใจไป นี่คือช่วงใหม่นะคะ ที่อ้ำเนี่ยตั้งใจทำขึ้นมาเลยนะคะ นั่นคือช่วงกระเทยอยากสวยนะคะ บอกเลยค่ะว่าต้อง say thanks เลยค่ะกับโควิดนะคะทำให้อยู่บ้านทุกวันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราเป็นคนชอบสรรหานู่นนี่นั่นมาทำนะคะ เดี๋ยวจะขัดผิวเดี๋ยวจะอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำคลิปแบบง่ายๆ สั้นๆนะคะ แล้วก็แนะนำดีกว่าเผื่อแบบมีใครสนใจอยากจะรู้บ้างนะคะนี่ก็คือที่มาของช่วงกระเทยอยากสวยค่ะอ่ะโอเคนะคะ และเทปแรกของเรานะ จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็สิวนะคะ แล้วก็สบู่ ซึ่งปกติแล้วนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าอ้ำอ่ะเห็นแต่งหน้าอย่างนี้ใช่ปะเป็นคนที่มีฝ้านะ ฝ้าตรงนี้แล้วก็กระด้วย แต่ว่าข้างเนี้ยจะเยอะกว่า ข้างนี้เยอะกว่าเพราะอะไรเวลาเราขับรถ แสงแดดเราอยู่พวงมาลัยฝั่งนี้ไงแสงแดดทางเนี้ยเออคือหน้าฝั่งเนี้ยจะเป็นฝ้าเยอะหน่อย แต่ไม่ใช่ว่าแบบอู้ดำปื้ดทั้งหน้าอันนั้นไม่ใช่นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นฝ้าแบบบางๆจางๆนะคะ แล้วก็มีพวกกระอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอ้ำเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นเหมือนกัน เพราะว่าตอนเด็กๆต้องบอกเลยนะคะ ว่าอ้ำเนี่ยเคยใช้พวกสารแบบประหลอด สเตียรอยด์ครีมหน้าเด้งอะอารมณ์แบบตุ๊ดหัวโปกเข้าใจปะเออแล้วเราก็แบบอยากสวยอยากขาวอยากเด่น แต่ว่าเรียนไม่เก่งก็ขอให้ยกมือขึ้น เกี่ยวปะไม่เกี่ยว ถามว่าเคยใช้พวกสบู่แก้ฝ้าไหมเคยนะ พวกสบู่แบบก้อนสีส้มๆหรือว่าสบู่ที่มันขายตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยเคยบ่อยมาก แต่เวลาที่ล้างไปเคยสังเกตไหมว่ามันจะรู้สึกแบบกัดกัดหน้าแล้วก็แบบแดงๆแสบๆอะ แล้วช่วงโควิดนะคะอยู่กับแม่ทุกวันก็อาบน้ำห้องน้ำเดียวกับพ่อกับแม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเอออาบคนละรอบนะไม่ใช่อาบรอบเดียวกัน ในห้องน้ำเนี่ยแม่เขาก็จะมีสบู่อยู่สีดำๆแล้วก็แบบมีแบบเขาเรียกว่าไงอะคล้ายๆกากเพชรอะแต่ความจริงแล้วมันน่าจะเป็นทองแหละก็เลยลองหยิบหยิบมาล้างล้างดูบอกแม่สบู่อะไรแม่บอกว่าสบู่แก้ฝ้าสิ่งแรกที่แปลกใจเลยคือว่าทำไมหน้าไม่แห้งหน้าไม่ตึงเพราะปกติสบู่พวกเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่แบบทาปุ๊บเอียดดึงหน้าแล้วคือหน้าเอียดเลยอะแต่อันเนี้ยคือหน้าไม่แห้งหน้าไม่ตึงรู้สึกอย่างแรกเลยคือผิวเนี่ยมันขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วอ้ำก็เลยแบบเป็นคนขี้สงสัยไงก็เลยหยิบกล่องขึ้นมาแล้วก็ลองแบบเช็คดูว่ามันมาจากไหนอะไรยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะก็เลยไปเจอเจ้าของแบรนด์เลยนะคะแล้วก็ถามว่าพี่ หนูอยากรู้ว่าสบู่อันเนี้ยมันผสมอะไรบ้างจนแบบว่าเขาก็เลยลองส่งตัวสินค้าอันนี้มาอ้ำก็เลยเออลองดูนะคะว่าแบบมันเป็นยังไงพี่เขาบอกเลยค่ะว่าตัวสบู่ตัวเนี้ยมันเป็นสบู่ที่เขาเนี่ยตั้งใจผลิตขึ้นมาใช้เองตอนแรกๆด้วยตัวที่เขาเนี่ยเป็นคนที่แพ้ง่ายเหมือนกันและทีเนี้ยพอใช้ดีปุ๊บก็เลยแบ่งให้เพื่อนคนนู้นคนนี้ใช้อะไรอย่างนี้นางก็บอกเลยค่ะว่าส่วนผสมหลักๆของสบู่อันนี้คือทองคำคอลลาเจนน้ำแร่ น้ำผึ้งนี่จะให้ดู Royal Golden Gold Soap นะคะ by บุปผา ซึ่งเจ้าของแบรนด์เนี่ยคือพี่บุปผานะคะ เป็นคนที่แบบชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องออร์แกนิกอะนางก็ลองทำสบู่ออร์แกนิกมาแล้วคือแบบเฮ้ยดีหอมหอมเหมือนอะไรบ้าหอมเหมือนน้ำหอม ซี เค อะเฮ้ยอันนี้ไม่ได้อวย อันนี้พูดเรื่องจริง แล้วคือว่าถามพี่ว่าพี่แล้วถ้าเราใช้ไปนานอะมันจะมีอันตรายไหมพี่บอกว่าอันนี้บอกเลยน้องอ้ามว่าสบู่ของพี่อะไม่มีอันตรายนะคะเพราะว่าเขาอะได้มีเลขจดแจ้งมีอย.นะคะแล้วก็ปลอดพวกสารสเตียรอยด์สารประหลอดอะไรพวกนี้ค่ะคือสามารถใช้ได้ทุกวันเพราะว่าเป็นออร์แกนิกนะคะและคำถามหลักสำคัญเลยนะคะว่าใช้สบู่แบบนี้แล้วนะคะฝ้าจะหายจริงไหมอ้ำไม่สามารถ confirm ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้อ้ำอะใช้ไปแค่ประมาณสองอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์แต่สิ่งที่สำคัญเลยคือคุณแม่ แม่นะคะแม่บอกว่าแม่ใช้แล้วฝ้านางจางลงคือเหมือนกับว่าผิวหน้ามันเริ่มสว่างขึ้นเหมือนเราผลัดเซลล์ผิวออกไปแล้วผิวหน้ามันขาวกระจ่างขึ้นใช่ไหมคุณแม่ก็รู้สึกว่าเออเหมือนฝ้ามันเริ่มจางลงอ้ามาใช้แค่ประมาณสิบกว่าวันก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเออผิวมันแลดูแบบ ใสๆสว่างๆดูนะคะแต่ว่าตรงฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยมันจางลงแต่ยังไม่ถึงกับว่าหายหมดไปนะคะซึ่งต้องถามเจ้าของแบรนด์เนี่ยถามพี่ว่าเฮ้ยพี่บุภาแล้วถ้าอ้ำใช้ยังไงถึงจะให้ฝ้ามันหายไปบอกว่าฝ้าเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่หายไปขาดนะคะแต่ว่ามันเนี่ยจะดีขึ้นคือเราใช้เป็นประจำเนี่ยนะคะพวกสารสกัดจากธรรมชาติพวกนี้มันทำให้ผิวแข็งแรงแล้วกลายเป็นว่าฝ้าเนี่ยมันจะจางลงขึ้นเรื่อยๆนะคะจนบอกว่าแทบจะไม่เห็นเลยสบู่ก้อนนี้นะคะเหมาะกับใครเหมาะคนที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำจะเริ่มเห็นผลนะคะเมื่อใช้ถึงสี่สัปดาห์ไปติดตามไปดูกันได้นะคะอยากซื้อสินค้าก็ไปอุดหนุนพี่เขาได้ละกันนะคะจากคนที่เขาทำเองอ่ะเออเอามาน่าสนใจนะก็เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้ตรงนี้นะคะลองไปดูเอาละกันนะคะว่าชอบไม่ชอบยังไงก็บอกด้วยเนาะ คลิปนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นคลิปแรกของกะเทยรีวิวนะคะในช่วงของกะเทยอยากสวยอ้ำจะขออนุญาตแจกค่ะพูดถึงมาขนาดนี้แล้วใช่ไหมเราก็ต้องแจกดิค่ะอ้ำขออนุญาตเจ้าของแบรนด์แล้วนะคะว่าขออนุญาตแจกตัวนี้ได้ไหมผลิตภัณฑ์นะคะรักษาฝ้าจุดด่างดำกระสิวนะคะใครอยากได้นะคะกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้นะคะแล้วก็แคปหน้าจอมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะอ้ำแจกสบู่ให้ถึงบ้านเลยนะ